อัสสลามุอะลัยกุมและสวัสดีนะคะ มื้อนี้คือจั่งสิเป็นครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้อง พอตกแลงมามันก็ตกมาอีหลีนะคะ มื้อนี้สิพามาเบิ่งผักเทิงดาดฟ้า อันนี้ก็คือต้นแอปเปิลนะคะ ปลูกมาแล้ว 2 ปีแต่บ่ทันได้กินพี่น้อง อันนี้ก็คือต้นหัวคิงไคนะคะ ต่อมาอันนี้ต้นหยังก็บ่ฮู้นะคะ จักแม่นปลูกไว้หยัง ต่อมาก็คือมะเขือเชอรี่นะคะ ทางร้านเพิ่นบอกมาว่าจั่งซั้นนะคะ จักสิได้กินบ่ได้กินพี่น้องค่ะ แต่ว่าก็แฮ่งออกลูกแล้วนะคะ ออกหลายเติบ อันนี้ก็คือต้นบักแข้งนะคะ อันพุ้นก็คืออันคนข้างบ้านให้มานะคะ อันนี้ปลูกมาแง่งเดียวแต่ว่าแตกมาเป็นกระถางเลยค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็คือโบนัสนะคะ เพื่อนบ้านก็ให้มาคือกันนะคะ ส่วนต้นอันนี้นะคะ มันก็คือตอดนั่นเอง คนปากีเอิ้นนะคะ มันก็คือเมลอนยาวนะคะ เอา อันนี้ก็บักเขือเชอรี่นะคะ ออกผลผลิตได้หลายโพดพี่น้องค่ะ ต้นละหน่วยสองหน่วยสามหน่วย อันนี้หลายพุ่มโพดเด้อค่ะ ต้นนี้งามกว่าหมู่นะคะ เพราะว่าเป็นก่อนหมู่นะคะ แต่ว่าเบิ่งทรงแล้วจักสิเหลือบ่เหลือพี่น้องจ๋านะคะ อันนี้ก็ต้นบักเขือคือกันพี่น้องค่ะ เขียวแต่น้อยเด้เพิ่นนี่ พุ้นน่ะมีลูกแล้วนะคะ สองหน่วยนะพี่น้องค่ะ กระถางนี่ก็เป็นกระถางผักรวมเด้พี่น้อง บักเขือเคีย บักเขือเปราะ บักพริก โหระพา ผักชีลาว ฮอดผักไทรพี่น้องค่ะนะคะ ส่วนนี้สองกระถาง สองกะละมังนี่ก็เป็นบักพริกที่คุณแม่คนไทยให้มานะคะ ปลูกไว้แล้วมันใหญ่จักหน่อยจั่งสิแยกออกกระถางนะคะ อันนี้ก็โอ้ยพี่น้องคะ ดอกดาวเรืองหลงฤดูพี่น้องเอ้ย คันแม่นหน่อไม้คือสิเป็นตาแซ่บเนาะ แหย่กันอยู่นะคะ อันนี้ก็แยกกันไว้นะคะ บักพงบักพริกนะพี่น้องคะ จักสิกินบ่ได้กินนะพี่น้อง โอ้ย เว้าไปก็ลิ้นพันกันพี่น้องคะ นะคะ อันนี้ก็บักเขือคือกันนะพี่น้องคะ ก็แยกไว้นะคะ แยกอันต้นน้อยๆนี่ โอ้ย เขียวแต่น้อยเด้เพิ่นนี่พุ้นน่ะ คือกันพี่น้องคะ มีลูกแล้ว อันนี้ก็คือต้นผักคืนฉ่ายยักษ์พี่น้อง อันนี้ก็อยู่นำขวัญมา 2 ปีแล้วพี่น้องจ๋า ขวัญงืดหลายมันบ่ยอมตายจนมาเป็นดอกพี่น้องเอ้ยนะคะ อันนี้ก็ดอกคุณนายตื่นสายนะคะ มีอยู่สองกระถางส่ำนี้แหละพี่น้อง ขี้คร้านนะคะ ขี้คร้านปลูก อันนี้ก็ต้นมะลินะคะ โอ้ย ใบกะเหลืองอ้อยห้อยพี่น้องเอ้ย จักสิรอดบ่รอดนะคะ อ้าว อันนี้ก็อันต้นดอกกุหลาบนะคะ ก็มีหมู่เป็นต้นดอกดาวเรืองหลงฤดูคือเก่าพี่น้องค่ะ นะคะ ดอกกุหลาบก็อันมีมาย่อมมาแย่มพี่น้อง หลงฤดูคือกันนะคะนะ อันส่วนต้นนี้นะต้นบักแข้งนะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็มาเกือบ 2 ปีแล้วนะคะ ฮอดก็บ่ได้กินหน่วยพี่น้องค่ะ เบิ่งตัดยอดถิ่มเหลือแต่ก้านพี่น้อง เหลือแต่ก้างมัน เอาเบิ่งพี่น้องเบิ่งเอานะคะ ส่วนนี้ก็ต้นว่านหางจระเข้พี่น้อง มีบักหลายนะคะ พี่น้องค่ะ ยาวไปฮอดพู้นพี่น้อง พู้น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  ยาวไปฮอดพู้นนะคะ ฮอดทางพี้ไปนะพี่น้องค่ะ พู้นเด้ หลายคักนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือต้นบักนาวนะคะ เพิ่งทำสาวให้นางไปเรียบร้อย เพิ่งจะแตกใบนะคะ อันนี้ก็คือข้าวโพดข้าวเหนียวนะพี่น้อง สั่งมาจากไทย ตามลงมาอีกก็คือต้นผักชีนะคะ ส่วนกระถางนี้ก็คืออันผักโหระพาปากีนะคะ แต่ว่ากระถางนี้มีพริกสองต้นเด้ เอามาปลูกซ้ำไว้ในกระถางสะระแหน่นะคะ ต่อมาก็คือผักสะระแหน่ไทยนะคะ อันนี้ก็หลงฤดูอีกแล้วพี่น้องค่ะ เหลือแต่ในนะคะ แห้งเบิดแล้วนะคะ มีบักเขือนำต้นหนึ่งพุ้นเด้ ต่อมาก็เป็นผักแป้นนะคะ มีอยู่สามกอนะคะ กับบักเขือต้นหนึ่งนะคะ แมงแหนจนว่าเหลือใบสอยเบิดพี่น้องค่ะ ต่อมาก็เป็นบักพริกนะคะ บักพริกหยวกพี่น้องคะ โอ้ย อันนี้อีหยังนี่ ปลูกแยกบ่เกิดค่ะพี่น้องคะ เจ้าก็มักหมู่เนาะ มาเกิดนำบักพริก อันนี้ก็บักผักชีลาวคือเก่าพี่น้องคะ มาค่ะ เอา อันนี้ก็ผักพริก ไป พริกหยวกนะคะ มีอยู่หน่วยเดียวพี่น้องคะนะคะ โอ้ย จักสิได้กินบ่ได้กินนะคะ ต่อมาก็เป็นผักกะเพรา โหระพา ต้นบักพริกนะพี่น้องคะ ไผอยากได้ก็บอกเด้อ เหลือหลายคักพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่นะคะ ไผอยากได้ก็ทักมาเด้อ อันนี้ก็ต้นบักเขือพี่น้องคะ ต้นบักใหญ่นะคะ เดี๋ยวสิเปลี่ยนกระถางให้นาง ผักอีตู่ก็เหลืออยู่สองต้นพี่น้องคะ นะคะ อันนี้กะเพราก็แยกไว้กำลังสิใหญ่นะคะ กะมีทั้งบักพริกบักเขือพี่น้องคะ ป๊าด หอยเจ้าคือกล้าคักแท้ ขึ้นมาฮอดครึ่งต้นนะคะ ไปค่ะ ผู้นั้นก็เป็นต้นไม้ประดงประดับ อันนี้ก็พลูด่างนะคะ แต่ว่าแฮงบ่ด่างพี่น้องคะ จักเป็นแนวใดนะคะ เบิ่งแน่ อันนี้ก็คือมินิฮาร์ทพะนะ ร้านเพิ่นบอกมินิฮาร์ทยังใบบักใหญ่เพอเวอร์พี่น้องคะ อ้าว อันนี้ก็พลูด่างใหญ่นะคะ รอดแดดนะคะ รอดตายหนาวนะพี่น้องคะ โอ้ย ต้นไม้ประดับข่อย คุณโมจา เจ้าก็ฮู้จักหม่องอยู่คักเนาะ โอ้ย ยิ้มๆๆๆ พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็แยกมาไว้นะคะ เหี่ยวๆ นี่จักสิยังบ่ยังพี่น้องคะ อันนี้ก็บ่รู้ว่าต้นอีหยังพี่น้องคะ บอกแหน่เด้อผู้ใดฮู้จักนะคะ มันหลงมาเกิดพี่น้องคะ อันนี้ก็รู้ต้นรู้ต้นผักโหระพาไทยบ้านเฮาเลยพี่น้อง เหลือแต่เหง้า เหลือแต่ก้าน เหลือแต่กิ่งนะคะพี่น้องคะ อันนี้ก็บักพริกนะคะ บักเขือนะพี่น้องคะ ถัดมาก็เป็นผักพะนะ โอ้ยพี่น้องคะ ต้นไม้ประดับพี่น้องคะ งามอยู่นะคะ กะมีส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย บ่ส่งบ่สวนนะคะ ปลูกหลายก็บ่ไหวสิเบิ่งพี่น้องคะ ขี้คร้านหดน้ำก็พ้องกันพี่น้อง ดาดฟ้าแดดฮ้อนฮ้อน